พูดใหม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาริสานะคะ วันนี้หนูจะไม่ นี่ไง คัพเค้กแบบนี้ แต่ว่าข้างในจะมียังไง มาดูกันเลย นี่นะ มันปิดแน่นมาก แท้
แทนแทนข้างในก็เป็น candy เนาะแล้วก็มี sugar นะคะ ไว้สำหรับโรยเนี่ย วิธีการกินก็อย่างนี้อย่างนี้รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว ตัวนี้หวานใช่ไหมตัวนี้หวานตัวนี้เปรี้ยว มีซ่าไหม
มี
มีซ่าซ่าด้วย
อันนี้อันนี้คือซ่ามาก
อืม ใช่ไหมก็คุณแม่ซื้อมาจากประเทศอิตาลีนะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นคัพเค้ก candy นะคะ นี่คัพเค้ก candy อร่อย
ยำ
อืม นี่นะคะ นี่เป็นตัวซ่าซ่าตัวไหนซ่า ตัวนี้ซ่าใช่ไหมผงซ่านะคะ ก็คือเป็น powder ซูเซตนะคะซ่าซ่านะคะ powder นั่นเองนะคะ จากประเทศอิตาลีคุณแม่ซื้อมาฝาก ชอบไหมคะ
ชอบ
อืม โอเคค่ะ
หนูรักแม่แม่ก็เลยซื้อมาให้หนู
อืม
บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันวันหน้านะคะ